สวัสดีครับ พบกับผมทนายรถไถซิ่งครับวันนี้ จะพามาชมตัวแรงเหมือนเดิมครับ เสียมืดครับ 7740 ครับ วันนี้ก็มาดันต่อครับ สุดจัดเลยครับ รถใหญ่ๆมา ดันต่อให้ดูครับวันนี้ มาดูความแรงกันเลย นี่แหละครับ แรงไม่แดงรูเลยครับ นี่นะครับ วันนี้ก็ เอาใจแฟนๆรถไถฟอร์ดครับ จัดให้ตามคำขอเลยครับวันนี้ ก็เสียมืดก็มาเกียรติครับ เกียรติพวกลากไม้เนี่ยครับบอก เหมากันครับ เหมากันก็ 3,000 บาทครับ เกียรติลากไม้แล้วก็ไถด้วยครับ เกียรติลากไม้แล้วก็ลงหางสามครับเหมากัน 3,000 ครับ เนี่ยที่ก็อยู่ที่ประมาณ 5 ไร่ครับ7740นี่เป็นรถขนาด110แรงม้านะครับ แถวบ้านผมก็มีกัน2 คันครับ สำหรับรถใหญ่ๆอย่างนี้ครับ ขนาด110แรงม้าก็มีกัน2 คันครับ บ้านผม รถคันนี้เสียมืดก็ เพิ่งออกมายังไม่ถึงปีครับ ก็ซื้อมาในราคา50 หมื่นครับ คันนี้ก็4 สูบครับ เป็นรถใหญ่ในขนาดเครื่อง4 สูบครับ แต่ถ้า6 สูบจะขนาดไหนครับ นี่เป็นเครื่องขนาด4 สูบนะครับ ยังแรงเลยครับ คนก็แรงรถก็แรงครับ วันนี้ก็จัดให้ตามคำขอครับ ใครอยากดู7740ของเสียมืดครับ จัดให้ตามคำขอเลยครับ ไม้มีดด้านหน้าก็ถือว่าใหญ่ครับ คุ้มไม่คุ้มก็ พิจารณาเอาเลยครับ เพราะว่าก็มองกันแค่ 3,000 ครับ 3,000 ก็ทำมา2 วันแล้วครับ ไม่รู้ว่า จะคุ้มค่าหรือไม่ครับ เพราะว่าไอ้พวกรากไม้ตอไม้นี่ก็จะเยอะครับ ก็ต้องเคลียร์ออกก่อนครับถึงจะไถ 1,300 ได้ครับ หางก็เพิ่งซื้อมาครับ หาง3ครับ ในราคา 17,000 บาทครับเสี่ยมืดเพิ่งซื้อมาครับ ก็เพิ่งลงงานนี่แหละครับ 1,300 ก็เป็นหาง3ของ น่าจะเป็นของ CMT ครับ เพราะเสี่ยมืดว่าเป็นของรถไถฟอร์ดครับ ก็ซื้อมาในราคา 17,000 ครับ ก็ถือว่าซื้อมาได้ถูกอยู่นะครับสำหรับหาง3ครับ นี่แหละครับนานๆได้เจอรถใหญ่ๆอย่างนี้มา ดันให้ดูครับ นี่แหละครับ ถ้าเป็นรถเล็กก็จะลำบากครับถ้าเป็นใหญ่ๆอย่างนี้ก็ พอทำได้ครับ นี่แหละครับ ขนาดเครื่อง4 สูบ ยังแรงเลยครับถ้าขนาด6 สูบนี่ผมว่านี่ น่าจะกระหึ่มมากกว่านี้ครับ 7740นี่แรงดีใช้ได้เลยครับรถรุ่นนี้ ถ้างานหนักๆอย่างนี้ก็ใหญ่ๆอย่างนี้ไม่ใช่ว่าจะกินน้ำมันนะครับ เห็นใหญ่ๆอย่างนี้ก็ประหยัดน้ำมันดีครับ ไม่ใช่ว่ารถใหญ่จะกินน้ำมันเสมอไปครับ นี่แหละครับกระจังหน้าก็มีประโยชน์แบบนี้แหละครับเวลาดันตอไม้ครับ นานๆได้เจอ ได้จัดเต็มสูบสักทีครับสำหรับ7740ครับ ก็ใหญ่ๆอย่างนี้ก็กินน้ำมัน ถ้างานหนักๆอย่างนี้ก็น้ำมันวันละ700ครับ เมื่อวานเสียมืดก็เติมขึ้นมาก็ หนักๆอย่างนี้ก็แค่700ครับวันหนึ่งก็ไม่ถือว่า ประหยัดน้ำมันดีครับผมว่า เพราะว่ารถเล็กก็กินตามเล็กครับรถใหญ่ก็กินตามใหญ่ครับ แต่ว่าก็ถือว่าประหยัดดีครับผมว่า น้ำมันวันละ700นี่ถือว่าประหยัดสุดๆครับ แต่ว่าถ้างานเบาๆนี่ไถเฉยๆนี่ก็จะไม่เปลียงครับ ก็จะประหยัดดีครับ แต่ว่างานหนักๆอย่างนี้ก็ จะวันละ700ครับ แมคโครก็เอามากองไว้ก็ถือว่า เป็นงานหนักของรถไถพอสมควรครับ ดูดิครับ ไม่ใช่งานหมูแล้วครับ เหมากันแค่1,000 บาทครับสำหรับ เก็บรากไม้นะครับ ไถก็ ตีประมาณไร่ละ500ครับ แต่ว่าเหมากันก็ เฉพาะเกียรรากไม้ก็1,000ครับ ทำมา2 วันแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะคุ้มค่าไหมครับ ก็งานเสียมืดก็มีต่อเนื่องเลยครับ 2-3 วันมานี้ก็เป็นงานของหางสามตลอดเลยครับ งานบุกเบิกงานของหางสามเลยครับ ก็เลยได้ไปซื้อพันธุ์มาใหม่ครับ เพราะว่างานหางสามก็ จะเริ่มเตรียมดินกันเยอะแล้วครับ ก็ เสียงลั่นๆเลยครับ สำหรับท่อ7740ครับ เสียงนี่ ลั่นพุ่งมากครับอยู่ไกลแค่ไหนก็รู้ครับ ว่าเป็นรถไถฟอร์ดครับ รถรุ่นตระกูลฟอร์ดนี่แถวบ้านผมก็จะมีกันหลายคันครับ แต่ว่าข้อเสียของเขาก็คือกินน้ำมันกว่าเพื่อนครับ กินน้ำมันกว่ารถไถ ยี่ห้อใหม่ๆครับ แต่พูดถึงความทนนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ บ้านผม30 ปียังทำงานได้สบายเลยครับ ถ้าพูดเปรียบเทียบถึงยี่ห้ออื่นได้ ถอดอะไรขายหมดแล้วครับ นี่แหละครับ แรงม้าถึงครับ ขนาดเป็น รถร้อยแรง ยังทำยากเลยครับ ถ้าจ้างเหมาแบบนี้ก็ คุ้มค่าเลยครับ สำหรับคนจ้างนะครับ ไม่ใช่งานหมูครับ นี่แหละครับ ขนาดเป็นรถใหญ่นะครับยังทำยากเลย ถ้าแถวบ้านผมชิดกันรถใหญ่ๆอย่างนี้ก็ชั่วโมงละ500ครับ ถ้าเหมากันเป็นชั่วโมงนะครับถ้าคิดเป็นชั่วโมง ถ้าจ้างรถใหญ่ๆงานชั่วโมงแบบนี้ก็คุ้มค่าครับ เพราะว่า รถใหญ่ก็ทำงานได้เยอะกว่ากันครับ เก็บไปกองไว้ตรงกลางครับ สักครู่ก็ จะได้ปลูกอ้อยแล้วครับ เพราะว่าแถวบ้านผมก็จะเริ่มเตรียมดินกันเยอะแล้วครับ เพราะว่าใกล้จะได้ฤดูการปลูกอ้อยแล้วครับ บ้านผมก็จะเริ่มปลูกเดือนตุลานี่แหละครับ ดอกยางด้านหน้าก็จะหมดครับ กำลังก็จะไม่เต็มสูบเท่าไหร่ครับ ก็แรงดีใช้ได้ครับ รถรุ่นนี้ครับน่าเล่นครับ สำหรับถามตัวผมนะครับผมก็ติดตามรถมาหลายยี่ห้อแล้วครับ ผมว่าน่าเล่นมากครับสำหรับรถไถฟอร์ดครับ น้ำมันก็ประหยัดดีครับแถมทนทานด้วยครับ เสี่ยมืดก็ เล่นมาก็เคยขับแต่ฟอร์ดแล้วครับเลย ชอบฟอร์ดเป็นการส่วนตัวครับ มาลองดูครับ ใหญ่เจอใหญ่ครับ นี่แหละครับ ของใหญ่เจอของใหญ่ครับ ไหวไหมครับ แมคโครยังเอาขึ้นยากเลยครับ รากไม้ขอนนี้ก็ไม่ใช่ธรรมดาครับ ดูดิครับ ไม่ใช่หมูแล้วครับเหมากันแค่พันเดียวครับ นี่แหละครับ ก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ